สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่170นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ คนค้นพระนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ300 บาททุกรายการครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จนะครับ คมๆลึกๆเลยนะครับ มีแตกลายงานะครับ หมายเลข2เป็นนางพญานะครับ นางพญามีเล่นะครับ มีเล่นะครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับ หมายเลข3นะครับเป็น เหรียญเก่านะครับ เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะครับเนี่ยเป็นกระไหลทองเก่าๆนะครับ 2506 นะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ 2506 นะครับ สวยนะครับ ภาพยังสวยนะครับนะครับคมชัดนะครับ หมายเลข4เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ชนะจน65นะครับ มีตะโคแล้วก็หมายเลขนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ หมายเลข5เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับนี่ครับองค์ใหญ่นะครับ เป็นเนื้อผงเลยนะครับเก่าๆนะครับ ออกเหลืองๆครับ หมายเลข6นะครับเป็นพระปิดตานะครับ คุกลักนะครับเนี่ยครับ รอยลักลอดออกไว้บ้างครับ หมายเลข7นะครับเป็น หลวงปู่แหวนนะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ครับสวยนะปี27นะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนเนื้อนวะนะครับ ปี27นะครับ สวยๆเลยนะครับ300 บาทนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ ผมนะครับเส้นผมเป็นเส้นเส้นเส้นเลยนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข9นะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ก็ต่อโค้ดด้านล่างนะครับ มีรอยแต่งนะครับ รอยตะไบนะครับด้านข้างนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข10นะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยครับ แต่ง ตะไบแต่งจีวรด้านข้างนะแล้วก็มี จานเก่าๆนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับคนค้นพระนะครับ0849037676นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมาหมายเลข11นะครับเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับต่อโค้ดนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยต่อโค้ดนะครับ หน้าต่างเป็นจีวรนะ2562นะครับเนี่ยครับ มีจีวรนะครับ มียัน ก็ต่อโค้ดนะครับทองนะครับ หมายเลข12เป็นพระปิตาหลวงพ่อนวมนะครับ หลวงพ่อนวมวัดกลางอยุธยานะครับด้านหลังมีจานนะครับ หลวงพ่อนวมวัดกลางนะครับ หมายเลข13นะครับเป็น เหรียญสุปฏิปันโนนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เหรียญสุปฏิปันโนนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ หมายเลข14นะครับเป็น ขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อสาครนะครับ ทาทองนะครับด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกนะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับออกวัดไซนะครับ เนื้อทองผสมนะครับมีตะไบนะครับนี่ครับ มีการแต่งตะไบรอบองค์เลยนะครับ ออกวัดไซนครสวรรค์นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปี19นะครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลข17นะครับเป็น เหรียญจอบหลวงพ่อไปลนะครับนี่ครับต่อโค้ดด้านหลังนะครับ เป็นจอบหลวงพ่อไปเนื้อทองผสมต่อโค้ดนะครับ หมายเลข18ก็เป็นจอบหลวงพ่อปล่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยมีแต่งตะไบรอบองค์เลยนะครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับนี่ครับ แล้วต่อโค้ดนะครับนี่ครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับนี่ครับ หมายเลข19เป็นพระแก้วนะครับ เป็นพระแก้วเนื้อผงนะครับ เป็นพระแก้วหลวงปู่ดูนะครับ แก้วหลวงปู่ดูนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับ หลวงพ่ออาจารย์ทิมนะครับกระไหลทองนะครับ กระไหลทองบางๆนะครับเหลือบางๆนะครับ จีวรนะครับ ชัดเจนนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นหลวงพ่อผาดวัดท่าช้างรุ่นแรกปี09นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ เป็นวงเดือนเลยนะครับ คมชัดเลยนะครับ ปี09นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นหลวงพ่อเพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ ปี17นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มปี17นะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลข23นะครับเป็น พ่อจรัญนะครับ ปี32นะครับเหรียญหลวงพ่อจรัญปี32นะครับ หมายเลข24นะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ หลังกรมหลวงชุมพรนะครับ หมายเลข25นะครับเป็น2เหรียญนะครับเป็น นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อดำวัดทุ่งน้อยครับพศลึกๆนะครับกระไหลทองนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปลุกเสกครับ2เหรียญ300 บาทนะครับปี13นะครับพศลึกมากเลยนะครับ ปี13นะครับ สององค์นะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข26นะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นพระเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนี่ยครับ เนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับขึ้นไข่เลยนะครับ ขึ้นไข่วัวเลยนะครับ หมายเลข27นะครับเป็น พระบัวเข็มนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับรอยตัดช่อด้านล่างนะครับมีตัดช่อด้านล่างนะครับพระบัวเข็มนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หมายเลข28นะครับเป็นพระชัยหลังช้างนะครับ2องค์เลยนะครับ300 บาทนะครับอันนี้ซองเดิมอยู่ครับอยู่ในซองเดิมนะครับนี่ครับยังไม่ได้แกะออกจากซองเลยนะครับ พระชัยหลังช้างครับพระพิธีใหญ่นะครับ2องค์นะครับ300 บาทนะครับ29เป็นครับเป็นกิ่งทิ้งทวนหลวงพ่อคูณนะครับปี36นะครับ ในกล่องเลยนะครับ โคตรคูณนะครับเนี่ยครับ หมายเลข30นะครับเป็น แปะลงสีนะครับ แปะลงสีเนื้อนวะหน้าเงินเลยนะครับ เนื้อนวะหน้าเงินครับโชคลาภนะครับ นำเลิกเลยนะครับนี่ครับ มีโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับ เป็นเนื้อนวะหน้าเงินเลยนะครับ300 บาทนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ คนค้นพระนะครับวันนี้เป็น EP ที่170นะครับ0849037676นะครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับ300 บาททุกรายการครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ